รู้หรือไม่ครับ การขี่รถวิบากอ่ะมันสนุกแค่ไหน วันนี้ Real MotoSports ของเรามีคำตอบให้ครับ เราไปดูกัน
สวัสดีครับ ผม วสันต์ลิ้มเจริญนะครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับ ตอนนี้ก็ขี่ KLX สองสามศูนย์ อาร์ นะครับ แล้วก็ มีคันหนึ่งที่เป็นของรุ่นพี่ก็เขาก็ สลับกันขี่นะครับ ก็เป็นตัว KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ ที่เลือกเป็นขี่ KLX เนี่ยเนื่องจากเนี่ยผมชื่นชอบในตัวของแบรนด์เขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ในเรื่องของสไตล์ของรถเขาที่มันเป็นออกสไตล์วิบากมอเตอร์คอร์ส เอนดูโรนะครับ ตั้งแต่เด็กแล้วคือเขามีความโดดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็ช่วงล่างที่ ตอบโจทย์ของเรานะครับ เรื่องเออชอบที่สุดในการขับขี่ Enduro เนี่ยมันก็มีหลายหลายข้อนะครับคือหนึ่งเลยเนี่ยได้เรื่องของมิตรภาพนะครับ ก็คือว่าได้ขี่เนี่ย ขี่ไปแล้วเนี่ยเจอเพื่อนถึงจะไม่รู้จักกันแต่เราก็ทักทายกันอยู่ในป่าอยู่ในสนาม อยู่ในระหว่างการขับขี่เนี่ยเราก็ทักทายเพราะว่าเราจะคุยในภาษาเดียวกันว่าไปทางนี้ทางนี้ ไปตรงจุดนี้มันสนุกนะตรงนี้สวยนะ ตรงนี้มีความ ท้าทาย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่ได้มาขี่เนี่ยคือได้เรื่องของพละกำลังนะครับ ในเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ ในเรื่องของเอ่อความ สนุก ในการขับขี่ ที่เป็นอิสระ ตอบโจทย์เราในเรื่องของที่เราต้องการ ที่เรามาขี่ต้องการที่ไปตรงจุดไหนก็ได้ที่ ความสามารถของเราจะไปได้นะครับ หรือตรงไหนที่เรายังไปไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราไว้ครั้งหน้าเราก็ค่อยๆไป นะครับมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับ จุดเด่นของ KLX เลยนะครับที่ที่ผมที่ผมชอบจุดเด่นของเขาเลย คือช่วงล่างของเขานี่จะ standard จากโรงงานเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวล กระชับ และก็ค่อนข้างเกาะถนนนะครับในเรื่องของการไต่หิน ดันเนินเขาจะมีความนุ่มนวลที่เป็น standard ของเขามากกว่าของแบรนด์อื่นๆที่ในตระกูลของรถ ใน segment ราคาประมาณนี้นะครับถ้าถ้าในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องยนต์เนี่ยก็คือมีความในเรื่องเอ่อความทนทนทานอะไหล่ค่อนข้างหาง่ายนะครับแล้วก็ modify ง่ายช่างไทยเนี่ยเป็นเป็นที่คุ้นมือกันในเรื่องของการ maintenance การซ่อม แล้วก็การหาอะไหล่ ตกแต่งต่างๆเนี่ยคือคนไทยช่างไทย ค่อนข้างที่จะชำนาญนะครับ จะจะฝาก ในเรื่องของเพื่อนๆนะครับที่จะ สนใจที่จะมาขี่ Enduro นะครับก็อยากให้ลองมาเปิดใจนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะต้องการต้องการในเรื่องของเอ่อความสนุก แต่ก็จะมีความความท้าทายของไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมันจะได้เรื่องของพละกำลังและเรื่องของร่างกายการระบบการหายใจและ ในเรื่องของการ ทักษะในการขับขี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจหรือกำลังขี่อยู่แล้วเนี่ยก็มาลองขี่ในสไตล์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าป่าหรือทางเดิร์ทหรือทาง ที่เป็นถนนเข้าหมู่บ้านหรือขี่ท่องเที่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมวันชนะอิ่มแสงรัตน์นะครับ ชื่อเล่นก็คือพีท ก็รถที่ใช้อยู่ก็จะเป็น KLX สองสามศูนย์ ตัวธรรมดา เลือกมาขี่ KLX เหรอ คือ ยุคยุคก่อนนู้นเลยที่ผมเล่นเล่นกันมาเนี่ย คือจะรู้จักคาวามาก่อนอยู่แล้ว คือตัวผมเองเนี่ยเคยอยู่คุกคีกับคาวามาก่อน เป็นเซลล์คาวามาก่อนก็เลยก็เลยใช้คาวา แต่ ที่ที่เลือกจริงๆเนี่ยคือ เราถ้าเราเทียบกันเดิมๆทุกค่ายนะ คาวาเดิมๆเนี่ยช่วงล่างจะดีกว่า ก็คือไม่ต้องแต่งอะไรเลยขี่เล่นขี่เข้าป่าได้เลย มันก็เหนือกว่าแค่ตรงนี้ครับ ถ้าวัดกันด้วย standard นะ ชอบอะไร เสน่ห์ของมันเนี่ยคือการเข้าป่า เข้าป่าแล้วได้ไปเจอไปเห็นอะไรที่ ที่มันที่มันไม่ค่อยได้เห็นกันได้ง่ายๆครับ ผ่านทั้งลำธารผ่านทั้งหมู่บ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ที่สำคัญคือมันได้มิตรภาพกลับมา เวลาเราเราเราล้มเราเหนื่อยเนี่ย คนข้างหน้าเขาจะมาช่วยเราอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่าเขาจะทิ้งเรา มันจะดีตรงนี้ครับมันได้มิตรภาพด้วยได้อะไรด้วยที่สำคัญคือออกกำลังกาย สมรรถนะ ของ KLX เนี่ยผมว่า คือถ้าเซตอีกนิดนึงก็คือจบเลย ถ้าเราไม่เน้นเครื่องปู๊ดปาร์ตอะไรมากนะผมผมผมว่าผมไม่เน้นเครื่องแรงมากนะคือเอาให้เราไปรอด ผ่านเนินได้ แล้วก็ลูดได้ตามเพื่อนทันพอ มันเราไม่จำเป็นต้องไปเซตเยอะจนขนาดว่าเข้าป่าแล้วรถพัง ไปธรรมดาแต่ขอให้ไปได้จบเส้นทางพอครับ อยากให้ลองเปิดเปิดใจดูเปิดเส้นทางใหม่ๆดูกับ KLX ดูครับเพราะว่า ผมว่ามันเหมาะกับทางฝุ่นมากสุดแล้ว ถ้ารุ่นอื่นผมผมว่ามันจะเป็นทางเรียบซะส่วนใหญ่เครื่องเขาเน้นทางนั้นแหละ แต่ถ้าผมว่าค่ายเขียวเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว ลุยลุยได้สบาย ลองลองเปิดใจก็คาวาเนี่ยแหละครับลองดู
สวัสดีครับ ชื่อยอดครับนายจิรุตจันรัศมีรุ่งครับ เป็นตัว KLX สองห้าศูนย์ครับผมปีสิบแปด เพราะว่าเท่ครับผมไม่เหมือนใคร ไปไหนก็ คนมองคนทักแปลกแนวดี ชอบครับและรวมๆแล้วชอบ ชอบด้วย ก็ได้ผจญภัยครับผมออกกำลังกายด้วย ถึงนานๆจะเข้าทีก็สนุก สนุกดีครับยิ่งไปกันกับเพื่อนยิ่งมัน ก็ในเส้นทางวิบากนะครับสำหรับตัว KLX เองเขาออกแบบมาเพื่อทางนี้โดยเฉพาะ อยู่แล้วทั้งทางดิน แล้วก็ทาง Enduro หรือจะเข้าป่าเขาก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง ก็ลองดูกันครับ ก็ฝากถึงคนที่อยากมาขี่ KLX นะครับผม ไม่ว่าจะกำลังคิดว่าจะเอาตัวตัวไหนผมแนะนำเลยนะครับ KLX มีตัวให้เลือกหลายตัวนะครับ มีหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองสามศูนย์ครับสองห้าศูนย์ ทุกอย่างตอบโจทย์ครับผมแล้วแต่เราจะชอบเลยริเริ่มลองดูครับถ้าคุณเป็นสายเดียวกัน คุณน่าจะชอบเหมือนกัน ขอบคุณครับ
อยากสนุกอยากมันต้องขี่ KLX ครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าอยากออกรถ KLX ต้องออกที่ Real MotoSports ครับ